ขี้ขาวก็หายค่ะหนึ่งอะ step อาหารขึ้นไวก็ไม่ต้องผสมอะไรมากด้วยก็คือแค่น้ำเปล่ากับตัวของจุลินทรีย์เลยก็จบ
อืม ครับ จากที่ ใช้ Biopro ไปอะครับในส่วนของการแก้ขี้ขาวเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ขี้ขาวก็หายค่ะ ปกติกุ้งเป็นขี้ขาวอะอาหารมันต้องถอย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 แล้วนี่คือมันเหมือนว่า มันยังคงคงเดิมได้
ครับทั้งสองบ่อที่ได้ทดลองเลยไหมครับ
ใช่ค่ะ บ่อนู้นจะขึ้นลดลงมาแต่ว่าพอสักพักหนึ่งอะ step อาหารขึ้นไวขึ้นไวกว่าที่นี่
อืม
สภาพน้ำที่บ่อนั้นจะดีกว่าบ่อนี้ น้ำสวยเลยล่ะโป่งสวย
อืม ครับเอ่อการใช้ผลิตภัณฑ์ของเราใช้ง่ายไหมครับ
ใช้ง่ายค่ะสบายเลยอะค่ะ
อืม
ก็ไม่ต้องผสมอะไรมากด้วยก็คือแค่น้ำเปล่ากับตัวของจุลินทรีย์เลยก็จบ
อืม ครับ